นำเด้อ
จ้าสาธุเด้อจ้า
เอฟซี
ค่
อาจารย์เด้อ
ทุกทุกท่าน
ะ
จ้า
รวยๆเฮงๆนะครับอ่าพรใดที่ประเสริฐล้ำเลิศในโลกาจงลงมาประทานพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนรวยรวยเฮงๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สาธ
สาธุ
สาธุจ้า
ุ ค่ะค่ะขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดมินจะพาสัมภาษณ์อาจารย์โอเพิ่นว่าเมื่อคืนนี้วันพระเพิ่นนิมิตฝันมีนิมิตหมายอันดีนะคะเพิ่นได้เลขจังสามตัวแดงครึ่งๆนะคะสิไปเป็นตัวใดนั่นก็ให้มาติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ
งามบ่งามมันบ่ได้เกี่ยวดอก มันอยู่ในจิตเฮา
ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
แต่จิตเฮาแม่นล่ะมันบ่ขุ่นมัว
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเด้อค่ะเด้อ
มันก็งาม มันก็งามเพราะว่าเฮาไปถวายพ่อแม่เฮา สวัสดีครับผม
ค่ะอาจารย์โอ
มื้อนี้อันว่าสิมาถามแนวทางอาจารย์โอนะไปให้ เอฟ ซี เนี่ยสันดอกว่า
อ่า
อาจารย์โอท่านได้ฝันท่านได้หยังไปเนาะ
ฝันเราไปค่ะอาจารย์
อาจารย์ก็ได้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้ออืม
อืม
อ่ารางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยสาธุสาธุ
โอ้ มาได้หลายแต่บัดนี้
รางวัลที่หนึ่ง
ได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วอืม
รางวัลที่หนึ่ง
ได้รางวัลที่หนึ่ง
อ่าที่อาจารย์ได้มาเนาะมันก็เป็นแนวทางให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ
จ้า
อ่าให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้ออาจารย์บอกเป็นแนวทางเด้อครับเด้อของอาจารย์โอที่อาจารย์โอเนี่ยได้มาเนี่ยจากการนั่งสมาธิเพราะว่าปกติอาจารย์โอเนี่ยที่บอกห้าน้อยเขาเจ้าถือซุมือ
อืม
โอ้ห้าน้อยก็มี
บัดนี้อาจารย์ อ่าอาจารย์บอกห้าน้อยถือซุมือบัดนี้อาจารย์ก็เลยมาขอปูเพิ่นว่าอาจารย์เนี่ยจะขอเลขใหญ่งวดวันที่หนึ่งเนี่ยเดือนสิงหาเฮาเนี่ย
เอารางวัลที่หนึ่งเลยว่าเตี้ย
ให้พี่ แม่นให้พี่ให้น้องเฮาเออให้พี่ให้น้องเฮาได้ได้โชคนำกันอาจารย์ก็ได้อ่าตัวนี้เด้อ
นั่งนั่งมือใดคะเนี่ยอาจารย์นั่งสมาธินั่งมือใด
อ่า อาจารย์นั่งสมาธิเนี่ยมื้อคืนนี่
อืมขึ้นวันพระเนาะค่ะเนาะ
มื้อคือวันพระ
มือมัน
วันพระใหญ่
อืมขึ้นวันพระไง
ที่อาจารย์อ่าเขาพรรษาเด้ออาจารย์ตั้งสัจจะเขาพรรษาครับจากนี้ไปอาจารย์ก็จะสวดมนต์ทุกมื้อสามเดือน
ออกพรรษาพร้อมเนาะ โอ้ตั้งสัจจะไว้แม่นบ่คะอาจารย์
แม่อาจารย์ตั้งสัจจะไว้สามเดือนคืออาจารย์ก็ถือศีลแปดคืออาจารย์อ่าถือศีลพรหมจรรย์พร้อม
อืม
นะครับสามเดือนฉันข้าวคาบหนึ่งเลขที่อาจารย์ได้มานี่คือสามเก้าเด้อ
เก้า
อาจารย์บอกแล้วเด้อ
สามเก้าค่ะ
สามเก้าตัว
สาม
สามเก้า
เดียว ตัวเดียวบ่ค่ะ
อาจารย์ได้มาสามเก้า
ครับสามเก้าสามตัวนี้สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้าโอ้
โอ้สามศูนย์สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้าครับเนาะ
อ่าสามศูนย์เก้าสองตัวนี่สามเก้า
อืม
อาจารย์ให้ทั้งสองตัวกับสามตัวเลย
เออเอาเอาทีเดียวให้แล้วเลยเนาะอาจารย์
อันนี้
เอาเทียเดียวให้แล้วเลย
เนาะ
อันนี้อาจารย์นั่งเห็นบ่คะ
แม่นอาจารย์นั่งเห็นมันเป็นตัวแดงมาเลยสามเก้า
โอ้มันมันร้อยมากเลยบ่อาจารย์
แม่นมันเป็นตัวแดงลอยมาเลย
พิจารณา ค่ะท่านผู้ชม
อันนี้อันนี้คือเป็นการนั่งสมาธิของอาจารย์นะครับเนาะเออเมื่อคืนนี้เพิ่นเป็นวันพระเพิ่นก็นั่งสมาธิอ่าเพิ่นก็เห็นมันลอยมาจังซี่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเลขเพิ่นอันนี้เพิ่นแบ่งปันนะครับเด้อแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะอ่าเป็นสะพานบุญกับว่าแม่นได้เบิดนะครับ เอาประเด็นอาอาจารย์นี่นั่งอยู่ตอนประมาณจักทุ่มจักยามครับ
อ่าส่วนอาจารย์เห็นนี่ก็คือ ช่วงประมาณจัก ห้าทุ่มไปฮอดเที่ยงคืน
โอ้ครับ
เพราะปกติมื้อคืนนี่มื้อคืนนี่วันวันพระใหญ่เนาะ
กำลัง ครับ
วันพระใหญ่ปกติอาจารย์นั่งเนี่ย มันก็บ่หนักแต่เมื่อคืนนี่รู้สึกว่า
อืม
รู้สึกว่า ผิดปกติ จากที่อาจารย์เคยนั่งมาอยู่เพราะว่าปกติอาจารย์บ่เคยได้ตั้งสัจจะไว้จังซี่เที่ย
ครับ
ว่าอาจารย์สิถือศีลแปด เพราะว่าหลังจากอาจารย์ถือศีลแปดปุ๊บอาจารย์นั่งสมาธิสวดมนต์นี่ มันมันบ่แม่นอาจารย์เลย
โอ้
เป็นผู้อื่นไปเลยคือไล่ร่างกายเฮานี่บ่เหลียวบ่เห็นเลยล่ะไป
ครับ อืม
อาจารย์จับเบิ่งขาเจ้าของฮอดบ่มีความรู้สึกว่าเจ็บเลย
อืม
ตอนเพิ่นเข้าน่ะ
ครับ โอ้เพิ่นเพิ่นมันลงเลยบ่ครับอาจารย์ครับ
อ่า ถามว่ามาลงอยู่ก็แม่นบ่ลงก็แม่นเพราะว่าอันนี้อาจารย์บ่ได้ให้ว่าเป็นร่างทรงเด้อ
ครับครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ถือธรรม
ครับครับ
ค่ะ
ถือธรรมถือ
เรานั่งสมาธิเนาะค่ะเนาะ
อ่าถือถือครูบาอาจารย์คือนางสมาธิ
ค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่า เฮาบ่ได้ศรัทธาเฮาศรัทธาหมด
อืมครับ
เฮาบ่อาจารย์ก็ถือเทพถือพรหม อ่าถือพระพุทธ ถือพราหมณ์
อืม
คือกัน ถือบรมครูฤาษี ปู่ฤาษีสิมาอยู่กับอาจารย์ตลอดสิมารักษาอาจารย์ตลอด
ครับ ครับ
เวลาอาจารย์อ่ามีหยังมามามาใกล้ หรือแนวบ่ดีมาใกล้เพิ่นก็จะบอกอาจารย์
ครับ
ก็ให้ เอฟ ซี ติดตามเด้ออ่าขอให้ผู้ใดที่ติดตามอาจารย์โอนะครับก็ให้ถูกหวยรวยเบอร์มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือขอให้ อ่าหมดหนี้หมดสิน อ่าหมดหนี้หมดสินทุกๆท่าน ให้รวยๆเฮงๆกันทุกผู้ทุกคนอ่าที่ติดตามเด้อครับเด้ออาจารย์โอกะอ่ามีแนวมาให้ได้พี่น้องได้ซ้ำนี่ล่ะ คือสามเก้านะครับเด้อสามเก้า สามเก้ากับสามศูนย์เก้า
สามตัวคือสามศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลขสามตัวสามศูนย์เก้าแม่นบ่คะ
แม่นสามตัวสามศูนย์เก้า
สองตัวสามเก้า
สองตัวก็คือสามเก้าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ปกติอาจารย์ก็บ่ค่อยเว้าดอก
ค่ะบัดนี้อาจารย์ได้เลขชุดนี้มาอาจารย์ฝันดีแน่บ่ค่ะ
กา มีหลายอย่างอยู่
มีนิมิตดี
ปกติ มีนิมิตดีหลายอย่างจากอาจารย์บ่เคย บ่เคยตั้งสัจจะเนาะปกติอาจารย์ก็บ่ได้เข้าพรรษามาสองปีแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ก็โควิดคือเข้าอยู่แต่ว่าอาจารย์บ่ได้ตั้งสัจจะถือศีลแปด
ค่ะ อ๋อค่ะ
ปกติอาจารย์ถือศีลห้า มาปีนี้อาจารย์
อืม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่ให้เข้าไปตั้งสัจจะในโบสถ์เลยเด้อาจารย์บ่ได้ตั้งสัจจะอยู่ อยู่นำ อ่าภูมิเฮียนภูมิซ่านธรรมดาเด้อาจารย์ตั้งสัจจะอยู่เทิงโบสถ์เลยเด้นี่
อืม เทิงโบสถ์เนาะค่ะเนาะ
แม่นอยู่เทิงโบสถ์เลย
อาจารย์ไปตั้งอยู่วัดใดค่ะ
อ่าอยู่วัดกุสาวดี
โอ้ วัดพญานาคที่อาจารย์พาไปเนาะ
แม่นวัดพญานาคองค์ดำ
อ๋อปู่นาคองค์ดำ
เก้าเศียรเด้ถ้าผู้ใดเห็นก็สิฮู้เลยอยู่ในโบสถ์นั่นล่ะผ่านอาจารย์ แล้วหลังจากอาจารย์ตั้งสัจจะแล้วอาจารย์ก็ต้องไปล่าอยู่วัดนั่นคือเก่า คือให้เพิ่นเป็นอ่าพยานให้อาจารย์ในการตั้งสัจจะให้เทพเทวดาอ่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่เฮาพ่อใหญ่เฮานี่เป็นพยานให้อาจารย์ เราก็ซอยให้อาจารย์เฮ็ดให้มันสำเร็จ อันนี้คือสัจจาบารมี เพราะว่าคันอาจารย์ เฮ็ดแล้วทำได้แล้วเทพเทวดาเขาเจ้าก็ ต้องอนุโมทนานำอาจารย์เด้ เพราะว่าบารมีสัจจะบารมีนี่มันยิ่งใหญ่มันเหนือคำประมาณนะเพราะว่าสัจจะเนี่ยคือ คนที่ พูดจริงทำจริง พูดแล้วก็ต้องทำด้วยพูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำด้วย มันถึงเป็นบารมี แล้วพูดอะไรออกไปมันก็จะสำเร็จทำอะไรไปแล้วมันก็สำเร็จเทพเทวดาท่านก็มาอนุโมทนาบุญนำเพราะว่าพระเจ้าย่านคนที่มีสัจจะ อาจารย์ก็เลย ฝาก ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเฮาพิจารณาเด้อครับเด้อเอออันไหนที่สมควร ที่จะทำก็ทำเถิด อันไหนที่มันจะเกิดบุญเกิดกุศลก็ทำซะ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ไม่ต้องรอวัน พรุ่งนี้หรือวันที่ไกลกว่านั้นที่ผ่านมาขอให้รีบสร้างรีบทำบารมีให้เกิดแล้วทุกท่านก็จะสำเร็จทุกๆคนนะครับสาธุเด้อสาธุบุญนำเด้อ
สา
จ้ะสาธุเด้อ
เอฟซี
สาธุค่
จ้ะอาจารย์เด้อ
ทุกๆท่าน
ะ
จ้ะ
รวยๆเฮงๆนะครับ พรใดที่ประเสริฐล้ำเลิศในโลกาจงลงมาประทานพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนรวยรวยเฮงๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สาธ
สาธุ
สาธุจ้ะ
ุค่ะขอบคุณแนวทางดีๆจากอาจารย์โอด้วยค่ะ
อืมอยากจะขอ อนุญาตถามอาจารย์นะจ้ะ
อ่า
คือว่าอั่น
ค่ะ อันนี้ก็แนวทางดีๆจากอาจารย์โอเด้อค่ะ เด้อสามศูนย์เก้าล่างสามเก้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางขอบคุณอาจารย์โอเด้อค่ะ ที่ให้แนวทาง เอฟ ซี ทุกแนวทางกะ บ่คือกันเนาะค่ะ มีหลายอาจารย์เด้อค่ะ เด้อให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนซื้อขันมักนำเพิ่นจังซื้อบ่มักกะผ่านเด้อค่ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขเท่านั้นนะคะ ทุกตัวเลขอะมีโอกาสเข้าแล้วก็โอกาสหลุดให้ เอฟ ซี เลือกซื้อเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มาลุ้นกับอาจารย์โอนะคะว่าเลขของเพิ่นในงวดนี้จะเข้าบ่นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้าติดตามรับชมรับฟังนะคะสำหรับมื้อนี้แอดมินขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ